Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับนายกประสงค์ครับวันนี้ วันที่เท่าไหรครับเนี่ย
24
24 เดือนกันยา 63มีข้าราชการในสังกัดเทศบาลตำบลโนนสูงเกษียณนครครับ
7 คนครับ
มีพอรู้ไหมมีอะไรเรื่องตำแหน่งอะไรเรื่อง
มีตำแหน่งผอโรงเรียน1 คน
อยู่ทางด้านไกลๆนะครับตอนนี้
หนึ่งคน
พ่อไพโรจน์
ก็
พอโรงเรียนไหน
โรงเรียน
เทศ
ทำการ
เทศบาล3
สามชื่อพอไปโลดเนาะ
สู่ขวัญนะครับ
ครับ
ครูจะคนครับ
ให้เป็นสิริมงคลเนาะ
ครู 3 คนครับ
ก็อวยพร
อืมแล้ว
ครู
ให้ท่าน
ก็
บรรจง
มีอายุ
ครู
วัฒนะร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพ
ดาวัน
อ่า
ที่ดีเนาะในช่วงนี้
มณีวัน
<laughs>
นะครับ
อริวัน
ทุกท่าน
แล้วก็ อะไรดวงใจประกายวัน
อืม แล้วพนักงานสาม
พนักงาน3
รวมเป็น7 คนเนาะ
ครับ
วันนี้จัดไม่ง่ายๆอยู่ในโดมเทศบาลตำบลโนนสูงเนาะ
ครับ
ก็รู้สึกอบอุ่นเนาะ
จะ ไปหลง
มีอะไรที่ นั่งเขาเรียกขันโตกเนาะ
อยู่ ใน
ขันโตกกินอะไรง่ายๆเนาะ
และทิศพยา
พื้นบ้านโอเคครับ
จะไปหลงอยู่ในทิศอุนอนและทิศธรณี ก็ขอให้ควรเจ้านี้ กลับมา เอาร้องเพลงอาลังจะดัง
ชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรนะครับ ตำ
ชื่อสวรรค์ค่ะ
กับตำแหน่งอะไรครับ
เจ้าพนักงานธุรการค่ะ
อ๋อแต่60 ปีพอดีเนาะโอเคครับขอให้มีความสุขนะครับ
ควรจะ
สวัสดีครับชื่ออะไรนะครับ
ที่
วัดครับ
ในวันนี้
ครับ อายุ 60 ปีไอ้เกษียณพอดีเนาะปีนี้เนาะครับขอให้มีความสุขนะครับ
ไม่
ชื่ออะไรครับพี่
เรื่อง
ชื่อ
เรื่องสุรัตน์
เรื่องเนาะโอเคครับ
ควรจะ
อยู่เทศบาลตำบลโนนสูงเนาะ ครับขอให้มีความสุขนะครับ
ควรจะ เข้ามาไวๆมาอยู่กับเมีย ครูบาอาจารย์แก่ท่านผู้มีเกียรตินั้นมากมีมาผูกพวกกัน เอาไว้ เพื่อให้เกิด
วันนี้แต่งตัวสวยกันทุกคนนะครับ
เดี๋ยวยิ้มก่อนตั้งท่าก่อนเดี๋ยวตั้งท่ายิ้มก่อน
มีการตั้งท่า
เอาก็ตั้งท่ายิ้มเนาะ
<laughs> วันนี้เข้ามาในธีมอะไรครับเนี่ยชุดไทยเนี่ยหรือ
ทีมหวานเหววทีมหวานเหววค่ะ
ประมาณ คนแบบนะครับ
ทีมหวานเหววค่ะ
ครับ
สวยไหมคะตัวเนี่ย
สวยๆครับมีกับข้าวอะไรครับพื้นบ้านมีห่อหมกเนี่ย
ควรคุณครูมา
อันนี้แล้วใช่ห่อหมกไหมเนี่ย
ใช่
ควร
อ๋อเขา
ข้าว ว่า
ใบบัว
ข้าวใบบัว
อ๋อครับแล้วมีปลา
ควร
แล้วก็ปลานึ่ง
หนึ่งเนาะ
แจ่วฮ้อน
โอเคครับ
ไม่โต
สุขภาพครับอาหารคนเฒ่าครับ
เป็นสุข เป็นผู้ ประการ
สวัสดีครับพี่เสิร์ช
ครับสวัสดีครับ
สทอะไรนายกนี่เลย
ทายก
มกทายก
มากทายก
วันนี้สวัสดีครับวันนี้เกษียณทุกคนครับเนี่ย
เจ็ดครับอย่างนี้
นี่ ครับ
ไม่อาจารย์ตรง สบายดีเนาะ
ครับสวัสดีครับ ผมควรสัมภาษณ์ท่านสัมภาษณ์ผม ตอนนี้รับตำแหน่งอะไรครับเนี่ย
ประธานสภา
ประธานสภา
ฝ่ายนิติบัญญัติคือกฎหมาย
กฎหมายของเทศบาล
ครับเกี่ยวกับโครงการญัตติต่างๆที่จะผ่านงบประมาณก็อยู่ที่ตัวผม
โอเคครับ
ว่าถามสมาชิกเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนั่นคือตรงนี้คือผมมีอำนาจตรงนั้น ครับ
คุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มีแต่คนที่สวยกันเนอะ ทำไมแต่งตัวงามแต่งตัวไม่มีตังค์
ตังก็ไม่มี แต่งตัวสวยไม่มีตังค์มีรางวัลเลย
แต่งตัวงามเลย อันนี้โอ้
ถ่ายให้สวยนะถ้าถ่ายไม่สวย
ครับอ๋อคนสวยก็ถ่ายสวยอยู่แล้ว
คนสวยก็ถ่ายรูปไม่สวยอ่ะ
เกษียณ7 คนเนาะ อันนี้
คุณครูเราอะไรจะเกษียณ
โอ้ยใจเกษียณไว้เถอะละ
จำได้
ครับลำดับต่อไปนะครับผมเรียนเชิญทั้ง7ท่านนะครับขึ้นบนเวทีครับขอเรียนเชิญครับ
อร่อยไหมครับคุณป้าคุณยาย เขาเรียกอะไรเนี่ยดุนอะไรเนี่ย
ครับขอเรียนเชิญนะครับท่าน
ไก่ คนเฒ่าอย่ากินของทอดหลายเด้อ
สวัสดี นะครับคุณสมใจสกายวันนะครับคุณครูสุโขชมทรัพย์นะครับคุณครูธนิวรบางโพคุณสุวรรณปัทมสิรินะครับคุณ
ยากินกาแฟค่ะ ยากินตัวก็ได้
เพ
สารวัตรบุญมีและ
ราะ
ยามีกินฟรีค่ะ
คุณปรียาสมรัตน์นะครับขึ้นบนเวทีครับขอเรียนเชิญครับ
ยายกินฟรี นี่ครับ ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งเจ็ดท่านด้วยนะครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับสวัสดีครับ
ที่ทำงานนะครับแล้วก็ได้ทำงานให้กับเทศบาลตำบลโนนสูงมาเป็นเวลายาวนานนะครับลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับท่านนายกประสงค์พรหมินทรีนะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลโนนสูงนะครับขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวแสดงความรู้สึกนะครับ
นี่เจอแต่คนสวยๆครับ ครับ เดี๋ยว
ให้อำนวยพรนะครับให้กับผู้ที่เกษียณอายุนะครับขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ
นะครับก็แสดงความยินดีกับทุกท่านแล้วก็ให้ทุกท่าน จงมีอายุยืนยาวเป็นร่มโพร่มไทรของลูกของหลานตลอดไปครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านประธานสภานะครับ
สิ่งที่ท่านสะสมนะครับได้ส่งเสริมบันดาลให้ท่านเนี่ยได้พบกับความสุขนะในชีวิตที่จะก้าวต่อไปข้างหน้านะครับมีอายุที่ ยืนนะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับร่ำรวยด้วยทุกสิ่งทุกอย่างตามปรารถนาทุกประการครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูง
ครับขอบคุณท่านปลัดนะครับและท่านปลัด
อวยพรให้ผู้ที่เกษียณอายุทุกท่านนะครับจง ใช้ชีวิต ไปในเกษียณให้สุข สมกับความปรารถนาอยู่กับครอบครัวอย่างเป็นสุข แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้า มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ปราศจากอุปสรรคปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ และขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านนายกนะ
ราชการนะครับเกษียณในวันนี้นั้นก็ถือว่า ได้รับนะครับความเมตตาจากท่านผู้บริหารท่านผู้บังคับบัญชา ทุกท่านนะครับที่ พวกเราได้ ดำรงชีวิตราชการมาจนถึงวันนี้นั้นนะครับก็ได้รับความเมตตาจากท่านนั่นเอง ครับ